ยุทธการขยับเหงือกวันนี้ อบอวลไปด้วยกลิ่นควันปืน และเสียงควบม้าของเหล่าบรรดาคาวบอยตะวันตก และชนเผ่าอินเดียแดงรับเชิญ นายซานโตส และนายกาละแมจากกลุ่มกลิ่นสี ซึ่งหาญกล้ามาท้าดวลกับชาวเสนาธิการของเรา ใครดีใครอยู่ ใครอยากรู้รอดูกันสิ
ขยับเหงือก
สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ คือคุณกาละแมและคุณซานโตสจากกลุ่มกลิ่นสี ซึ่งเราสืบรู้มาว่าก่อนหน้าอัดรายการไม่กี่วัน
เดี๋ยว ครับ จอดก่อนครับ
คุณกาละแมเนี่ยมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุเข้า
ลงมา
คือรถของคุณกาละแมที่คนอื่นยืมไปขับ ไปเฉี่ยวเอารถมอเตอร์ไซค์ล้มลงแล้วก็หลบหนีไป
ขอดูใบอนุญาตหน่อย คุณลงมาก่อน ลงมาก่อน
ซึ่งทางเราก็แกล้งเอาคนปลอมตัวเป็นตำรวจมาดักรอคุณกาละแมเพื่อเจรจาเรื่องคดีความ
คุณลงมาก่อน ลงมาก่อนฮะ เอาใบอนุญาตมาก่อน คุณไม่น่าหนีเลยวันนั้นอ่ะ
หนีอะไรฮะ
ไม่เรื่องอะไรฮะเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะ
ชนคนแล้วหลบหนีวันนั้นขอดูใบอนุญาตก่อน พยานเห็นเป็นคุณฮะ
เปล่า ผมไม่เคยไปไหนเลยก็มีไปกินเหล้านิดหน่อยเอง
ที่ไหนฮะที่ไหน
ก็เมื่อวานซืนนี่ฮะ แถวแถวแยก สะพานเบนเยียมอ่ะ ร้อยเวรมาตามให้ผมมาตามคุณนะครับ
ไม่ ไปเอา ขับใครขับอ่ะมึงขับเหรอ
ก็
เฮ้ยเปล่า
พยานเห็นว่า
ก็ผมไม่กินเหล้ากับพี่ไง
ผมยาวๆเนี่ยฮะ
ไม่ไปขับที่ไหนมา
ไม่เอาใบญาติก่อน
ใบย่าอะไรครับผมไม่มี
ไม่มีไม่ได้ขับรถไม่มีใบญาติได้ไง
เอาพี่ให้พี่ไปอยู่ไปให้
เอามาก่อน คุณจะมาถ่าย
อยู่ไปให้
ผมจะไปขับที่ไหนอ่ะพี่รู้เหรอผมขับที่ไหน
เอาใบญาติมาก่อนยังผมก็ยังไม่รู้แต่
เออเดี๋ยวไปเอามาให้ไป
ร้อยเวรให้มาตามเป็นคุณน่ะ พยานเขาชี้ไว้
จริงๆแล้วมันไม่น่าเกี่ยวกับผมเลยผมไม่กินเหล้าเฉยๆอ่ะ
เอาใบญาติมาก่อนยังไงผมก็ต้องเอาใบญาติคุณไว้ก่อน คุณนะ
โอ้
วันนั้นชนเขาแล้วน่าจะ
ไม่พี่จำคนผิดหรือเปล่า
จอดลงดูเขาบ้าง พยานเขาชี้ว่าเป็นรถคันนี้แล้วก็คุณเป็นคนขับ
แล้วเราก็ให้การเจรจาต่อรอง
ยังไงเดี๋ยวพี่ เสร็จแล้วไปหา
จบลงด้วยการที่ยังตกลงกันไม่ได้
ผมที่โรงพักนะ
아두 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 나 후 후 라 두 두와 아두다 후다 후와 호 두다 와
ห้ามส่งต่อย
호다 노
บ้านผีป๊อบ
와도다 두두와
พังผีป๊อบ
ตาดูดาบ่
ป๊อบเพียทะเลน
ข้ารู้สึกจะโมโหนะดิกกี้บอย เอ็งด่าพ่อของข้าเหรอ
แล้วที่เวลาท่านด่าแม่ข้าเรา ท่านแดนเซต with wolf
เอาละเอาละข้าขอโทษ เอานี่ เอ็งสุมควันไฟยังไงเนี่ยอาปาเช่ไม่เห็นโผล่ข่าวมาหาข้าเลย ส่งข่าวให้ข้าหน่อยสิอาปาเช่
หัวหน้าข้าส่งไปหลายครั้งแล้วข้าส่งสัญญาณควัน ตั้งแต่รูปวงกลมรูปสามเหลี่ยมไปจนถึงรูปโป้นี่รูปนี้
โอ้โห
รูปนี้
โอ้โห
ยังไม่มาเห็นหัวเลย
อย่างนั้นเปลี่ยนใหม่สิ
เอารูปอะไร
เปลี่ยนเป็นรูปเปลือยแต่ไม่โป๊ะ
ของใครท่านหัวหน้า
อ่าฮ่าฮ่ามาดอนน่าฮ่าฮ่าฮูรุตุฮาจู
ได้เลย
ฮูราดู
ฮาบูกาดิฮึนูตาโค
ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหม พอกล้าส่งรูปเปลือยไปปั๊บอาปาเช่ก็ออกมาปุ๊บเลยเหมือนกำมะนิหนุ่ม
นายท่านเรียกข้าด้วยเหตุอันใดหรือจ๊ะ
ฮ่าฮ่า นี่ข้าจะบอกว่าที่ข้าเองไปส่งข่าวมาเป็นไงบ้าง สืบราชการลับอ่ะ
ผมปิกอาจิกมึกกับนิกิตา
อ๋อ นิกิตาโอ้ยมือปืนคาวบอยนี่ต้องการนิกิตาเลย เดดี้เบิร์ด จงทำไอ้นี่ให้เป็นรูปม้าข้าจะได้ขี่ไปที่ร้านเหล้าแล้วข้าจะกลับมารับพวกเองทุกคน
ได้เลยหัวหน้า
เว้ยพูดดู อาดูหู
อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักมีความรู้สึกว่า เมื่อตองนองไปยังมีโต๊ะอยู่เลยนะ แล้วนี่หายไปไหนหมดเนี่ยอ๋อแสดงว่าที่นี่จะต้องเป็นที่ประลองยุคระหว่างคาร์บอยกับพวกอิงลิงแรงแน่ๆเลย
ไอ้คิมช้าง
อ๋อเฮียซอ อ๋อเฮีย อ๋อเฮียปอ
มาเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกิน
อ๋อ
ก็บอกแล้วประตูมันเด้ง ฉันรู้แล้วว่าแกคือใคร แกชื่อคิมชาน
อ๋อหิมซาง
รู้ไหม หรือชาญบานสันน่ะนั่นแหละแก
อ๋อเอางี้เฮียมาเฮียก็กินน้ำชาหรือจะกินหมั่งโถอ่ะ
ไป นี่มันคาวบอยไม่ใช่พวกตูบึง
อะไรนะ
ตูบึ้งคืออะไร
ตูบึ้งคืออะไรว่างงบูตึงอ๋อบูตึงเอาเฮียกินเหล้าสักจอกแล้วไหมเฮียเอาเหล้าสักจอกนี่ก็เป็นน้ำชาของ
บูตึงบูตึง
เรียกว่าเสี่ยวหม้อมาเก่าอีบอกต้อเฮียว่าคอยรับภาษี โอ้มันภาคไล่เพราะว่าเป็นสสารเวลาถูกกระแทกมันต้องหกบ้างเข้าใจไหม
เดี๋ยวตบกิ้ง
ตบเอาไหม
เดี๋ยวตบกิ้งหงายเก๋งหน้าจิ้มขี้น้องซีไม่เหลียวแล
เอากินน้ำชากองนะเฮีย
ทำอย่างนี้ไม่ถูก
ไม่ถูกก็
ไอ้เต้ ตาย
นี่นะยิง
นี่นะ <laughs> นี่นะ
เหมือนยิงแมลงวัน
เป็นยังไง
โอเค ตกใจเล็กน้อย
ตกใจเล็กน้อย
หัวใจว่าลุ่งช็อกไปช่วงหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นอันนี้ล่ะ
ไม่ต้อง
อุ้ยทำไมลีมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ยมียิงอย่างอะไรกันด้วยเหรอ
เป็นไงทีนี้จะว่ายังไง
ว่าไงว่าตาม
ทำทางนี้ได้ไงเดี๋ยวกินเหล้าให้สบายใจก่อน
กินเหล้าก่อนดีกว่า
ทำไมสีเหล้ามันแปลก
จะได้เมาไงเข้าใจไหม เป็นไง นี่เป็นเหล้าชีวักมหาภาคนะ
โอ้โหทำไมมันแรงอย่างนี้เนี่ย
โอ้ลึกซึ้ง ทุยเหล้าชีวัดมหาธาตุ
คอยดูนะไอ้คินตันสั้น
ไอ้ชาญบานสัน
วันนี้นะถ้า เจมส์ไม่ได้ของที่เจมส์ต้องการในวันนี้เนี่ยนะ วันนี้จะต้องมีใครตายภายในวันนี้แน่ๆคอยดู
ใช่แล้ว เจ้าต้องมอบสิ่งนั้นมาเพราะสิ่งนั้นจะช่วยเหลือเกื้อกูลสิ่งนู้นได้หากไม่มีสิ่งนู้นสิ่งนู่นก็จะลำบากเพราะไม่มีสิ่งนั้น
ไม่ใช่ถ้าไม่มีสิ่งนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็ต้องมีคนตายภายในวันพรุ่งนี้คอยดูสิ
หากพรุ่งนี้ไม่ได้สิ่งนู้น แล้วไง
ไอ้นี่โอ้ย ว่าเสียว่าเก่าว่าเก่งว่าสองคงจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะมัวแต่พรุ่งนี้มาเรื่องนี้มาเรื่องก็ไม่เจอกันแล้ว
แล้วเอาอะไรมาให้กินทำไมเมาอย่างนี้
หยุดนะ ในนามนายอำเภอผู้รักษากฎของรัฐนี้
รัฐนี้ก็ต้องมาวันมะรืนนี้
ใช่ ถ้ามาลืนนี้ไม่ได้สิ่งนู้นต้องได้สิ่งนั้นที่แก
ของสิ่งนั้นเป็นของรัฐและข้าเป็นคนของรัฐเพราะฉะนั้นข้าต้องได้ของสิ่งนั้นเซียวเวอร์ เอาเหล้ามากินหน่อย
เสี่ยวจริงไม่ใช่เสี่ยวว่า เขาเรียกบาร์เทนเดอร์เป็นผู้ชายเขาเรียกบาร์เทนเดอร์เป็นผู้หญิงบาร์เทนดี้
บาเก
โอ้ยเหล้าอะไรวะเซียวเวอร์
นี่ แม่เสือปืนไวสาวทำไมมาต้องเอาปืนมายิงขู่กันด้วย
เอางี้แม่สาวจริงนี่ วันนี้คงเจอเข้าเมืองมาทำไม
เรามาหาของบางอย่าง
สองสิ่งนั้นไม่เหมาะกับเจ้าเลย
แสดงว่าเจ้าต้องรู้แน่ๆเลยว่ามันเป็นอะไรใช่ไหมมันอยู่ที่ไหน
บอกมา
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 ถ้าไม่เอาของสิ่งนั้นมาวันนี้ต้องมีใครตายไปข้าง
บอก
มาบอกมาจะบอกไม่บอก
บอกมา
จะบอกไม่บอก
บอกมา
ไม่รู้จริงๆ
บอกมา
บอกมา
ไม่รู้
บอกไม่บอก
ใครแห่หน้าไป
อินเดียนบุกไว้
ตกใจลืมขาไปอีกแล้ว
มาลึกไป
ใครอะมาจากไหน
แกมาจากไหน จะเป็นใครไม่สำคัญหรอกจะมาจากไหน จะเป็นใครไม่สำคัญหรอก
แต่
ถ้าหิวน้ำก็แวะเข้ามาติดไฟใส่เท้า
หัวหน้าหัวหน้า
รู้แล้ว
หัวหน้าถลกหลังหัวของมัน
การแสดงกำลังสนุกเชียวเราก็ให้ตำรวจทำทีพาคู่กรณีมาหาคุณกาละแมเพื่อเอาความกันให้ถึงที่สุด
ข้ารู้แล้วว่าสิ่งที่เจ้าต้องการเนี่ยคืออะไร
จะได้ไหม
อะไร
ถ้างั้นจะเอามาเดี๋ยวนี้
นี่เราเตรียมไว้แล้วเจ้าต้องการเอาไปแล้วไปยิงแค่คือไกลๆ
ใช่แล้ว โอ้
กางเกงในคาวบอย กางเกงในสำหรับสุภาพบุรุษ ชายชาตรี ใช่แล้วนี่สิ่งนี้
โปรดมอบสิ่งนี้มาให้ข้าเพราะว่ามันสำคัญเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของข้าเกี่ยวกับประชาชาติโลกธุรกิจเอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้
เอ๊ะเหมือนหนังสือพิมพ์ยังไงไม่รู้ธุรกิจ
เอ๊ะประชาชาติโลกธุรกิจ
เหมือนหนังสือพิมพ์
เดี๋ยวพวกเรา ถอยหลังกลับไปตั้งตัวก่อนแล้วเราจะมาฆ่ามันอีกที
อย่า
เฮ้ยมันคิดสู้
มันสู้นะ
มันคิดสู้
ถอยหลังไป
เดี๋ยวข้าจะแต่งตัวให้ก่อน
วัว
พวกเราเตรียมตัว
ลุย
ลุย
มา ท่าเยอะเหลือเกิน ท่าเยอะมาก
ขี้หมูขี้หมาเห็นไหมแค่ยิงขามันก็เดี้ยงแล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพและอนามัย
เอ็งคิดว่าเอ็งจะฆ่าลูกน้องข้าได้เหรอ
ข้าไม่ได้คิดว่าจะฆ่าเลยข้าแค่ยิงขา
โอ้ยทำไมบู๊ล้างผลาญอย่างนี้
ง่ายๆ
โอ้ย
นี่
โอ้ย
ตายเลย
กูได้
ตายเลย ตายเลย
กูได้ไปทำอย่างนั้น
ตายเลย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยว
โอ้
อะไร
อย่าไปยุ่งกับผม
เดี๋ยวยินอะไรพี่เดี๋ยว
ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง
พอคุณกะละแมเห็นตำรวจเข้าเท่านั้น ก็ถึงกับหน้าซีดปากคอสั่น จะไม่ยอมเจรจาซะให้ได้
ไม่เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ที่จริงก็น่าจะให้จบรายการก่อน
เดี๋ยวอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร
เจียว
เรื่องอะไร ไม่แบบเพื่อจะอะไรเรื่องอะไร
ผมไม่ไปไง มันยังเล่นไม่จบไงแล้วผมไปไหนเล่า ไม่ผมเป็นหัวหน้าเผ่านะ นี่ผมเป็นหัวหน้าเผ่านะ คุณเอาผมไปไหนเนี่ย
แดงเอาไงอ่ะเนี่ย
ผมไม่เกี่ยว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมไม่เกี่ยวมาจับมือผมทำไมล่ะ
เดี๋ยวไม่อะไร
ไม่พี่ตีช่วยผมนะ
เขาคัดแล้วเขาคัดแล้ว
ไม่มีอะไรคุยกันเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่คุย
คนนี้นะเขา
เดี๋ยวน้องๆ
เดี๋ยว
เขาขับรถชนคนนะ
แต่ว่าตรงนี้ดีกว่า
อารมณ์อย่างนี้ถ้ามุดเวทีหนีได้คงหนีไปแล้ว
เดี๋ยวไปคุยในห้องแต่งตัวดีกว่าอันนี้น้องก็เยอะ
อย่าไปยุ่งผมหนีเลยผมไม่เล่นต่อเลย
ไปคุยห้องแต่งตัวดีกว่ามันน่าเกลียดอาจารย์มาเจอก็อยู่ด้วย
แดงคัดเทปก่อนแล้วกันนะไม่เป็นไรไหม
ไว้อาจารย์
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมสั่งคุณว่าไง
ไม่ก็ผมไม่ได้ขับรถชนใคร
ไม่
เดี๋ยวเรื่องมัน
ไม่เรื่องมันยังไง
ไม่เอางี้ว่าผมไม่ขับรถใครที่ไหน
เพราะว่าตอนนี้กำลังบันทึกเทปอยู่นะครับเพราะว่าคือยังไงขอให้จบตรงนี้ก่อนได้ไหม
เฉลยเลย
แล้วเมื่อคุณกะละแมสั่นจนถึงที่สุดแล้ว เราก็ทำการเฉลย
ค่ะขอบคุณคุณกะละแมมาก ผมเป็นหัวหน้าเผ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ผมจะติดคุกเหรอเนี่ย
เอาเลย มาเคลียร์กันก่อนเดี๋ยวเรื่องมันเป็นยังไงไปขับรถชนใครคุณกาแม
นี่ไปกับขี่ไป
สอนอไหน
ไปขับรถชน
เล่าเหตุการณ์
เอาใบขับขี่คืนไป
โอ้โหคุณนพดลโควิลาสโดนยึดใบขับขี่นะครับ
นี่นะครับใบขับขี่
เองหรือเปล่า
ใบขับขี่มาอยู่ที่พี่คนนี้จริง ๆ นะครับ
แล้วกระแมไปขับรถชนใคร
ไม่จริงๆแล้วรถผมอะเพื่อนเขา
อย่าสั่นอย่าสั่น
ไม่เขาถามชัดๆนะ
ชัด
คุณกะละแมครับนี่นะ
เป็น
ไม่ทราบว่า
จำเลยที่หนึ่ง
ปกติใบขับขี่จะต้องอยู่ที่ตัวเองนะฮะแต่ใบขับขี่ใบนี้ไปอยู่ที่คุณตำรวจ
ได้อย่างไร
ลองอธิบายดิ
เขามาขู่ผมตอนเช้า
ตอนไหนที่ไหนครับ
ผมไม่ได้ขู่เขามาขู่ผมเขาบอกว่าเขาเห็นผมขับรถไปเฉียวใครผมบอกเฮ้ยไม่ใช่ผมอย่ามายุ่ง
ถ้าเขาขู่
อย่างเดียว
ทำไมคุณให้ไป
แล้วเราให้แบบขี่เขาเลย
ไม่ก็เห็นเขาเป็นตำรวจผมก็เลยให้เขาไป
ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
แสดงว่าเขาผิดจริง
ไม่เป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ไปเฉียวเขาจริง วูบแรกที่ตำรวจขึ้นมาเนี่ยรู้สึกไง
ไม่แบบผมก็มองไปผมเดินหนีอยู่แล้วผมเดินหนีไป หน้ามาเช้านี่แล้ว ไม่รู้จะมาทำไมตอนนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้จะมาทำไมผมบอกว่าพี่ผมจะเล่นต่อไหม อย่างนี้เลย ผมยังใส่กางเกงไง
แต่ปากนี่ขาวหมดแล้ว
ไอ้เรื่องนี้ก็แล้วแต่
แต่ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันหมด
เป็นเพื่อนหมดครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับคุณคาราเมลและคุณตำรวจแล้วก็ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
นะคะแล้วก็ยังมีคุณซานโต้
คุณซานโต้คุณซานโต้นี่
ที่เป็นผู้ร่วมมือที่ดีกับพวกเรามาก
ร่วมมือตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไปขับรถเฉียวสาวมา จริงๆเฉียวจริงๆใช่ไหม
ครับก็ขอขอบคุณนี่พวก
นี่เป็น
สีและกาวแป้ง
นะฮะ
แล้วก็
คุณซานโตส
อยากจะให้อะไรที่มันเป็นฉายาเขาสักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่งสำหรับคุณกะละแมและคุณซานโตสที่มาเป็นแขกร่วมโชว์
หนึ่งก็คือกลิ่นนะครับ
ก็มีกลิ่นนะฮะ
สีฮะ
สีนะฮะ
นะครับกาวแป้ง
อันนี้แป้งฮะอันนี้แป้งแป้ง
เห็นพูดนึกว่าเล่น
ยุทธการ
ขยับเหงือก
หักหลังทั้ง